แฟนเก่าคิดถึงเกี่ยวกับเราบ้างไหมอยากรู้ไหมคิดเกี่ยวกับอะไรอันนี้จะเป็นการ pick a card แบบ ฟันธงด้วยไพ่1ใบเท่านั้นนะคะดังนั้นคุณต้องเลือกตัวเลขที่จะปรากฏจากนี้เป็นต้นไปหัวข้อสั้นๆง่ายๆค่ะคิดถึงกับไม่คิดถึงแค่นั้นเลยวัดดวงกับตัวเองเสี่ยงทายกับตัวเองนะคะกองไพ่ใช้ไพ่กองนี้นะ แต่ละกองจะมีแค่1ใบคำตอบจะบอกว่าคิดถึงกับไม่คิดถึง เห็นไหมว่าไพ่เหมือนกันนะ โอเค ผู้ทำนายก็ไม่รู้หรอกว่ามีอะไรบ้าง เพิ่มให้อีกนะคะเพื่อความ อยากเลือกเดี๋ยวใส่ตัวเลขให้นะจ๊ะเตรียมตัวนะสังเกตว่าตัวเลขก็ไม่ได้ วางตำแหน่งด้วยนะ มายินดีต้อนรับค่ะเข้าสู่โลกแห่งความเชื่อนะคะโลกแห่งความมหัศจรรย์ของอาจารย์วาสนา Amazing Tarot ค่ะใครชอบคลิปแบบนี้ลุ้นระทึกแบบนี้นะคะแม่ไพ่เราก็ไม่รู้นะคะและแถมพลังงานนี้ คำตอบจะเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ผู้ทำนายก็ไม่ผูกให้ด้วยแล้วแต่โชคชะตานะคะในหัวข้อที่ว่าคนรักเก่าคิดหรือไม่คิดถึงเรา ถ้าไพ่ออกมาเดี๋ยวจะ ขยายให้นะคะก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวเราจะมี pick a card ไวๆแบบนี้เกิดขึ้นใครอยากให้ทำหัวข้ออะไรแบบไวๆแบบเปิดปะโป้งออกมาเลยนะคะสามารถบอกหัวข้อใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะและใครอยากดูดวงส่วนตัวทักถาม ID ไลน์อยู่หน้าปก YouTube นะคะและอยู่ใต้และหัวข้อนี้ค่ะก็จะมี ID ไลน์ของผู้ทำนายอยู่ใครอยากเรียนไพ่ยิปซีติดต่อนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเห็นตำแหน่งแล้วนะคะเดี๋ยวผู้ทำนายเน้นย้ำนะเลข3เลข5เลข2เลข4แถวบนนะคะเลข7เลข6เลข1เลข8แถวล่างค่ะเลือกเพียง1กองในระหว่างนี้คุณตั้งจิตอธิษฐานถึงแฟนเก่าเอ่ยชื่อเขาใดๆก็ตามหรือนึกหน้าเขาให้ออกแล้วหลับตาค่ะ เมื่อคุณหลับตาแล้วคุณลืมตาขึ้นมาเลขตัวไหนดึงดูดหัวใจพลังงานของคุณเลือกกองนั้นสับสนเลือกไปเลือกมา เขาเรียกว่าฟุ้งซ่านฟุ้งคำตอบจะไม่นิ่ง ผู้ทำนายให้เวลาคุณสัก3วิละกัน เริ่มเลยค่ะอธิษฐานหลับตาใครอธิษฐานนานหยุดคลิปนี้ก่อนเดี๋ยวมาเพลเล่นต่อ พร้อมหรือยังคะอธิษฐานได้เลย เรียบร้อยแล้วนะคะเราจะมาเริ่มเปิดแถวบนกันก่อนค่ะคนที่เลือกกองหมายเลข3เอาแล้วไงคนที่เลือกกองหมายเลข3ยินดีด้วยค่ะแฟนเก่าคิดถึงคุณมากแล้วก็คิดถึงมากๆด้วยถ้าแฟนเก่าของคุณนะคะเป็นคนที่อายุ โอ้เอาเป็นว่าแฟนเก่าคิดถึงแล้วกันนะคะและถ้าอยู่ในพลังงานของชาวราศีมีนราศีพิจิกราศีกรกฎนี่คิดถึงหนักมากคือใครก็ตามที่เปิดกองหมายเลข3คือแฟนคิดถึงแต่คิดถึงหนักมากๆจนถึงขั้นอยากจะติดต่อกลับมานะคือมีนพิจิกกรกฎหรือคนที่เกิดปีชวดปีกุลนั่นเองอะแต่ทุกคนคิดถึงหมดแหละอ่ะกองหมายเลข5นะคะมาดูการแฟนเก่าของคุณคิดถึงหรือไม่คิดถึงคุณคะโอ้ยไม่ได้คิดถึงคุณเลยนะคะในเวลานี้แถมยังมีความเคืองอกเคืองใจด้วยดังนั้นไม่ได้คิดถึงค่ะโอเคไม่คิดก็ไม่ต้องคิดนะคะ ไปต่อค่ะกองหมายเลข2นะแฟนเก่าของคุณคิดถึงหรือไม่คิดถึงคุณคะ คิดถึงมากๆด้วยนะคะมีเกณฑ์คิดถึงแต่ว่าไม่ได้คิดจะกลับมาเพราะตอนนี้เขาก็มีตัวเลือกอยู่แล้วแต่ไม่เคยลืมคือเขาเป็นคนไม่ลืมแฟนเก่าเขาสักคนนะคะดังนั้นคุณก็เป็นกลุ่มในแฟนเก่าที่เขาไม่ลืมเหมือนกันนะคะพลังงานนี้ไม่ลืมค่ะยังคงคิดถึงอยู่แต่ไม่ได้อยากจะกลับมานะเพราะเขามีตัวเลือกนะจ๊ะกองหมายเลข4ค่ะแฟนเก่าคิดหรือไม่คิดถึงตอบมาเลยตรงๆ คิดถึงค่ะและก็อยากมาหาคุณมากๆด้วยเอาแล้วไงดีไม่ดีอาจจะส่องคุณอยู่หรืออาจกำลังมองหาคุณอยู่หรืออาจกำลังจะกลับมาง้อคุณก็ได้มีพลังงานของความคิดถึงชัดเจนเลยนะแหมถ้าเขาเป็นคนที่เกิดในปีพวกปีมะเสงมะเมียนะมะโรงนะฉลูนะโอ้โหนี่คือคิดถึงคุณหนักมากถึงขั้นอยากมาหาเลยแต่ถ้าเป็นนักษัตรถ้าเป็นราศีก็เด่นๆก็คงจะเป็นคนที่เกิดในปีในราศี มีน พิจิกเมษตุลนะที่รู้สึกอยากจะกลับมานะคะอ่ะกองหมายเลข7นะคะกองหมายเลข7คนเก่าคิดถึงคุณหรือไม่คิดถึงอ่ะตอบมาเลยค่ะแม่หมอ โอ้โหไม่ได้คิดถึงนะคะเพียงแต่ว่าเขาไม่เคยลืมคุณแต่เขาไม่ได้มีพลังงานของการคิดถึงมากมายอะไรเขาก็ใช้ชีวิตไปตามเส้นทางของเขาและเขาก็ยังแอบคิดว่าคุณก็น่าจะไปในทิศทางที่ดีในชีวิตของคุณนะคะก็ถือว่าเขาไม่ได้คิดมุมมองไม่ดีเกี่ยวกับคุณเนาะเขาคิดมุมมองดีกับคุณนะคะแต่ไม่ได้คิดถึงเกี่ยวกับเรื่องชู้สาวนะ กองหมายเลข6ค่ะ คนรักเก่าคิดถึงหรือไม่คิดถึงนะคะ ไม่ได้คิดถึงนะคะเพราะว่าต่างคนต่างรู้สึกว่าต่างคนก็จบไปแล้วต่างคนต่างมีชีวิตเป็นของตัวเองเป็นอิสระต่อกันไปแล้วเนาะดังนั้นณเวลานี้คำว่าชู้สาวคำว่าคิดถึงอยากกลับมาไม่ได้เด่นนะคะมีแต่ว่าต่างคนต่างไปก็ขอให้ไปได้ดีแล้วกันนะคะในพลังงานกองหมายเลข6ค่ะกองหมายเลข1ค่ะใครเลือกกองหมายเลข1บ้างเอ่ย แฟนเก่าคิดถึงหรือไม่คิดถึงตอบค่ะไม่ได้คิดถึงนะคะเพราะว่าต่างคนต่างมีภาระหน้าที่ที่ต้องเผชิญนะคะเขาคิดถึงแต่ตัวของตัวเองว่าจะทำยังไงให้ประสบความสำเร็จดังนั้นเขาไม่ได้คิดถึงคุณเกี่ยวกับเรื่องอะไรมากมายนะคะไม่ได้เรื่องชู้สาวไม่ได้อะไรเลยนะคะคิดแต่เรื่องของเขาล้วนๆหน้าไม่ได้คิดถึงคุณอะ ถ้าจบแบบนั้นนะคะกองหมายเลข8ค่ะแฟนเก่าคิดถึงคุณหรือไม่คิดถึงคุณนะคะมาผู้ทำนายขอขยายณตอนนี้นะคะแฟนเก่าของคุณน่ะน่าจะไปอาจจะมีแฟนแล้วด้วยอาจจะบางคู่ก็อาจจะถึงขั้นจะแต่งงานแล้วบางคนก็อาจจะมั่นหมายแล้วหรือเขามีแฟนมีคนที่เขาชื่นชอบไปเรียบร้อยแล้วนะคะดังนั้นเขาไม่ได้คิดเกี่ยวกับคุณแล้วค่ะเป็นพลังงานที่คิดถึงสิ่งที่เขาทำอยู่ในเวลานี้นะคะนี่คือภาพรวมแฟนเก่าคิดถึงหรือไม่คิดถึงในหัวข้อนี้นะคะชัดอะไรนะสั้นๆชัดๆได้ใจความแบบฉบับของคุณอยากดูดวงแบบคนใจร้อนนะคะอ่ะเรียบร้อยแล้วใครอยากให้ทำหัวข้ออะไรโพสต์ไว้ใต้คลิปนี้เดี๋ยวเรามาสั้นๆไพ่หนึ่งใบฟันธงกันวันนี้อาจารย์วาสนา Amazing Tarot ลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวไว้เรามาทำ PickaCard แบบนี้ใหม่ในเรื่องราวต่างๆนะวันนี้ลาละค่ะสวัสดีค่ะ